เอาตัวนี้เป็นหยังล่ะประท่านนี่
<laughs> นอนเว้นนะครับวันนี้
นอนเว้น
ครับ
ปาดสำบายปานอ้นประท่านนี่ นิสัยของเขาคือกินกับนอน
ซ้ำนั่นครับ
ผมเข้าใจถือบ่
แมนครับ มีเท่านั้นกินแล้วกับนอน
กินกับนอน
ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขันอยากสบายให้เกิดเป็นอ้นเด้อกินกับนอนอ้นนี่มันเดียวกันกับหนูบ่
คนละอย่างครับอ้นนี่คล้ายๆกันคล้ายๆกันคล้ายๆกันครับตุน
อ้นเนี่ยเขาเลี้ยงไว้ถ้ากินเนื้อ หรือว่าเลี้ยงไว้ สวยงาม
สำหรับตัวส่วนตัวผมผมเลี้ยงไว้น่ารักสวยงามครับเหมือนเหมือนเหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปเหมือนแมวเหมือนหมา
นะ คันว่าสัตว์เลี้ยงสวยงาม อุ้มนี่เขาสิกัดบ่ครับ
ลองอุบเบิ้งตัวนี้ก็ได้ครับ ง่าย
ใส่มาลองเบิ่ง
ครับ
อืมมา สวัสดีครับสวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลาแล้วก็ฝากทักทายสำบายดีไปยังพี่น้องทางสปป.ลาวนำคันพี่น้องฮักการเกษตรพี่น้องคือคนหัวใจเดียวกันก็อย่าลืมบอกผมนำว่าพี่น้องรับชมจากจังหวัดไหนพี่น้องครับ เคยเห็นอ้นบ่ อ่าพี่น้องอาจสิงงอาจสิเคยเห็นบ่เคยเห็นมื้อนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีสิพาไปเบิงการเลี้ยงอ้นว่าอ้นสิเป็นจังไดเฮาเข้าไปเบิ่งพร้อมกันครับลุยครับ
สวัสดีครับ ผมบอยชัชวาลย์ โภคาพานิชครับผม อยู่อำเภอกุมภวาปีบ้านกงพานตำบลพันดอน อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีครับผม
ไปจังไดมาจังไดจังไดมาเลี้ยงอ้นเว้าสู่พี่น้องฟังแหน่
โอ้ไปเบิ้งเพิ่นใน YouTube อะครับพอดีเบิ้งความน่ารักของเพิ่นเพิ่นเป็นตาสร้างเพิ่นเป็นตาฮักก็เลยมาเลี้ยงเบิ้งคูหนึ่ง บัดนี้เลี้ยงไปเลี้ยงมามาเอาเฮ็ดไปเฮ็ดมาไม่เป็นอาชีพได้ก็เลย ได้มาเลี้ยงนะครับผม
คู่หนึ่งได้มานี่แพงปานใดครับ
คูน้อยๆครับยานมอายุประมาณสี่สิบห้ามื้อเพิ่นให้มาแบ่งมาห้าพันครับ
อ้นนี่มันเดียวกันกับหนูบ่
คนละอย่างครับอ้นนี่คล้ายๆกันคล้ายๆกันคล้ายๆกันครับตุน คล้ายๆกันครับ เป็นสัตว์ที่อยู่ใต้ดินนะครับที่ที่บ่ขึ้นมาข้างบนที่อยู่ใต้ดินกินหากไม้หากหยังไปกินซุ่มอยู่น้ำก่อไผ่กินหากไม้หากไผ่ไปจังซั่นนะครับแต่ว่าพอเฮามาเลี้ยงข้างบนแล้วก็ให้มันกินไม้ไผ่กินข้าวโพดอาหารที่มันมีธาตุอาหารหลายกว่านั้นนะมันก็เลยพัฒนาขึ้นมาใหญ่กว่าเก่าครับอ้นเล็กนี่คือตุนบ้านเฮา อ้นกลางก็อีกชนิดนึงแต่ว่าสิใหญ่ขึ้นมาจากตุนแน่แต่ว่าชนิดที่ผมเลี้ยงนี่เป็นอ้นใหญ่
ตัวนี้คือสายพันธุ์อ้นใหญ่
แม่นครับก็เบิ่งง่ายๆครับตัวผู้มันจะมีไข่
อืม
มีไข่
เอาให้พี่น้องเบิ่ง
เนี่ยครับมีไข่มีไข่ขึ้นมาเลยเห็นเห็นชัดเจนเลยแล้วส่วนตัวเมีย
อ๋อ
ตัวเมียจะมีรู ถ้าใครเคยเลี้ยงหนูก็สิฮู้ เขาจะมีรูอยู่อยู่อยู่นี่สองสองหู
อืม อืมตัวเมีย
เห็นป่ะครับเนี่ยคือตัวเมียแล้วมีนมมีเต้านม
มีราวนม
ขึ้นครับ
แม่พันธุ์ตัวหนึ่งตัวหนึ่งนี่หลายปันไดครับ
กะลักหมื่นนะครับหมื่นสองหมื่นแล้วแต่สีแล้วแต่ลักษณะ ความใหญ่ความ สมบูรณ์ของร่างกายครับ
อายุได้หลายปันไดครับยังมาเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้
อายุที่พร้อมผสมก็คือสิบสองเดือนบวกลบบ่ได้ฟิกว่าต้องปีนึงเด้อเขาจึงผสมได้ คือว่ามันขึ้นอยู่ที่ความสมบูรณ์ของเขาอะครับ ตอบ
ล่างเทือสิบเดือนก็ได้
แมนครับบางเดือนสิบเดือนก็ได้ก็ออกมา
ล่างเทือปีหนึ่งเดือนก็ได้
ครับบางเที่ยกับปีเครื่องกับยังยังบ่มีลูกก็ยังได้
อื
ก็ <laughs> ยังก็ยังมีเลย
ม เขาอุ้มท้องตั้งท้องแล้วก็คลอดใส่ระยะเวลาโดนปันไหน
ครับถ้าเขารู้ไปเห็นเขาผสมพันธุ์แล้วก็ดีนับไปเลยสี่สิบห้าวัน ก็คลอดเลยประมาณนั้นครับแล้วก็บวกเข้าไปอีกคือบางตัวอาจจะคลาดเคลื่อนแน่ สองสามมื้อหรือเป็นอาทิตย์จังสี่กันแล้วกันแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่แม่พันธุ์ครับคลอดมาแล้วต้องหมดพักอนุบาลอีกให้แม่เขาเลี้ยงอีกประมาณจากของผมโดยของผมสามสิบกว่ามื้อผมมาจับออกจากแม่เขาแยกออกมาเป็นเป็นลูกอ้นอนุบาลไว้ อ้นพวกนี้ก็สิมีอายุประมาณ สามสิบกว่ามื้อสามสิบห้ามื้อ
อืมสามสิบห้ามื้อ
ก็สิมาเป็นประมาณ ครับประมาณนี้คือว่ากินอาหารได้แล้วเขาก็มาสังเกตเบิ่งว่าเขากินเป็นเก่งบ่กินจังไดบ่บ่ต้องคือบ่ต้องเอานมมาเสริมเขา บ่ต้องไปซอยเขาเลยก็คือให้อาหารเขาธรรมดาเขาก็กินได้แล้ว แข็งแรงดี
โอ้ตัวนี้คือเป็นตาฮักแท้คันมีพี่น้องอยากขอไปเลี้ยงเนี่ย มีสินสอดบ่นี่
กะปกติอ้นยานมนี่ก็จะอยู่ประมาณ สี่พันห้าถึงห้าพัน ขึ้นอยู่ที่กับสีสีของอ้น
ตัวตัวนี้แม่นบ่ครับ
ปล่อยไปเป็นครูผู้เมียให้ให้พี่น้องมันไปเอาไปสามารถเอาไปผสมพันธุ์ได้เลยให้มันใหญ่ขึ้นมา
อ๋อเฮาแบ่งให้ไปให้ไปเป็นคู่
ครับ ครับให้เป็นครู
บ่ต้องตกใจว่าสิบ่ได้มีคู่เนาะคันไปอันไปตัวเดียวมันก็เหงาแล้ว
<laughs> ครับครับ แม่นครับแต่ไปตัวเดียว
บ่มีหมู่เล่นบ่มีหยัง
ครับไปตัวเดียวก็เหงา
โอ้มันก็ตาฮักอีหลีเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหน้าตาแหม
ครับ
โอ้ยเฮ็ดหน้าตาตาฮักคักตัวนี้จักเดือนครับนี่
สี่เดือนครับประมาณสี่เดือน
สี่เดือน
ครับผม
ตัวนี้โตผู้
ตัวนี้ตัวแมนครับไข่โอนตุน
แม่นบ่ครับ โอ้ไข่ชัดเจน
<laughs> ครับ ตัวนี้เป็นตัว
โอ้ตัวนี้ก็ตาฮักเด้
ครับ เดี๋ยวมาเบิ้งอ้นเผือกเผือกสีทองก่อนด้วยครับ นี่เป็นเผือกทอง เป็นเผือกแต่ว่าเป็นเผือกสีทอง เกิดจากพออ้นธรรมดาแม่ธรรมดา สีธรรมดาบ่บ่บ่เป็นเผือกมาชนเผือก เป็นสีธรรมดามาชนธรรมดาแต่ว่าออกออกมาเป็นเผือก
อืม ออกมาเป็นเผือกอ้นท้องก็คืออ้นเผือก
ครับ อ้นเผือก <laughs> เป็นเผือกสีทอง
คันแปลกๆจังสิอันสิบ่แพงบ่
ผมคิดว่าจะบ่ปล่อยว่าจะเก็บเอง เอาไปเป็นพ่อแม่พันธุ์เพราะว่ามันเป็นเป็นพันธุกรรมที่สงสัย
อ๋อ
มันมาได้ยังไงประมาณนั้นนะครับ
คันว่าบ่ปล่อยก็แสดงว่าแพงอยู่ คันปล่อยก็คือบ่แพงแม่นบ่เอาไปเบิ่งตัวไป
แม่ แม่ครับกับแม่ ครับประมาณนั้นครับ กะอันนี้มันเป็นเผือก เป็นเผือกแล้วบัดนี้เป็นเผือกขาวตาดำ ที่เป็นอ้นธรรมดาเหมือนกันเป็นอ้นธรรมดามาจากพ่อกับแม่ธรรมดาพ่อพ่อเดียวกันกับตัวสีทองเมื่อกี้นี่เป็นพ่อตัวเดียวแต่ว่าคนละแม่
อืม ครับ
ตัวนี้เป็นตัวผู้
ตัวนี้เป็นตัวผู้
ครับเป็นรุ่นน้อง
อันนี้ก็บ่แพงแต่ว่าบ่แบ่ง
เคยแบ่งแต่ว่าบ่มีคนเอาก็เลยบัดนี้ก็เลยบ่แบ่งแล้วเก็บ
บ่แบ่งแล้ว
บ่แบ่งแล้ว
โอ้
เก็บเองครับ เพราะว่า
บ่แพงแต่ว่าบ่แบ่งเด้อพี่น้องฟังเด้อ
ครับ เดี๋ยวรุ่นต่อไปก็จะนี่
เอา
ตัวนี้ก็เป็นข้อเดียวกันครับตัวตัวนี้เป็นข้อเดียวกันครับ
อันนี้ก็
ตัวเมีย ตัวนี้ครับบ่แพงครับ
บ่แพง
ครับ
แบ่งบ่
แต่ก็ยังบ่แบ่งครับ
บ่แบ่ง
ครับ
โอ้ยว่าท่านนี่เฮ็ดจังไดเนาะว่านี่ ว่าแต่ผมว่าสิเอาไป เลี้ยงจักโตสองโตนี่แหม ตัวนี้นะครับอายุได้หลายปานไหนครับ
อายุประมาณสามเดือนครับตัวนี้
สามเดือน
ครับประมาณสามเดือน
กำลังเป็นตาหักเลย
ครับ กำลัง
อ้นเขา มีอายุไขบ่
จากที่ผมศึกษาเบื้องความรู้ที่มีกับประมาณจากเจ็ดแปดปีได้ได้ครับประมาณนี้
บัดนี้ ผมจะถามเรื่องอาหารการกินของอ้นเด้ว่าเขากินอย่างใดแน่
ครับ ครับ
เอาบอกพี่น้องเลยครับ
ได้ครับ ครับ อ้นนี้ หลักๆเลยผมที่ให้อ้อย อ้อยครับไม้ไผ่นี่ครับ จะเป็นอาหารหลักเขาเลย เป็นอาหารหลักที่ขาดไม่ได้เลยคืออ้อยกับไม้ไผ่แล้วก็
อ้อยเป็นอย่างไรเอาให้พี่น้องมึงนะครับอ่า
อ้อยให้เป็นล่ำแบบนี้เลยครับเพราะว่าเขา อ้นนี่เขากินเป็นตั้งแต่เขาแทะไผ่ได้แทะแทะอ้อยได้ตั้งแต่เขาอายุ ยังบ่มื่นตาประมาณยี่สิบห้ามือยี่สิบมือเขาแทะได้แล้วแทะไม้ไผ่แทะโดยสัญชาตญาณของของเขา
เขามักแทะ
เขามักแทะเป็นสัตว์เป็นสัตว์ฟันแทะ
แสดงว่าเขาแพงแขว
จะแทะ แมนครับ แคลนี่เป็นอย่างที่สำคัญกับเขามากเลย
ขันว่ามีแขวคือจบเลย
คือจบเลย <laughs> ทุกอย่างที่งามมาได้ก็คือ เรียบร้อยครับ
เอาตัวนี้เป็นอย่างหรอปะท่านนี่
<laughs> นอนเว้นนะครับวันนี้
นอนเว้น
ครับ
ปาดสำบายปานอ้นปะท่านนี่ นิสัยของเขาคือกินกับนอน
ซ้ำนั่นครับ
ผมเข้าใจถือบ่
แมนครับ มีเท่านั้นกินแล้วกับนอน
กินกับนอน
ครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขันอยากสบายให้เกิดเป็นอ้นเด้อกินกับนอน
ส่วนมากก็สิกินแล้วบ่บ่กินก็นอนมีมีมีแค่นั้นครับแล้วก็ผสมพันธุ์
กินอิ่มนอนผสมพันธุ์
แมนครับ
นั่นคืออ้น
นั่นคืออ้น
โอ้สบายปานอ้นเลย
<laughs> ครับ บางตัวมันจะนอนเหมือนเหมือนจนเขาตกใจอะครับปลุกปานไหนกับบ่หูเมีย
เออ
รับรับสนิท
เอา
จับจับขึ้นมากับอ้อนเอเล่คือยังไง
เอา โอ้ย
เป็นเป็นนิสัยบางนอนคัก
นอนขากนอนดี
ครับ <laughs> รับคือว่าเขาเอ่ยว่ารับลึก
หลับลึกเลย
ฝันคัก
ว้า
<laughs>
โอ้ยเบิ่งนอนแต่ละตัว นี่นี่ก็นอน
ครับ
โอ้ อ้นเนี่ยเฮาเลี้ยงไว้ถ้ากินเนื้อ หรือว่าเลี้ยงไว้ สวยงาม
สำหรับตัวส่วนตัวผมผมเลี้ยงไว้น่ารักสวยงามครับเหมือนเหมือนเหมือนสัตว์เลี้ยงทั่วไปเหมือนแมวเหมือนหมาคือว่าอ้นเนี่ย
นะ
อาบน้ำให้ได้ ไปใช้มาใช้ไปไปใช้มาใช้ก็ได้ปัญหาเรื่องเสียงปัญหาเรื่องกินปัญหาเรื่องอาหารเขามันจะง่ายมันใส่กรงไปคืออุ้มไปเลยก็ได้ใส่รถไปนั่งรถไปน้ำถือข้าวเหนียวไปน้ำเอาข้าวโพดไปน้ำให้เขาเพราะว่าเขา กินบ่อยากอยู่บ่อยากขี่เขากับบ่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 ได้เป็นภาระอหย่างเพราะว่าขี้เขาจะเป็นแคปซูลจะเป็นเม็ด
ใส่ใส่เอาเดี๋ยวที่ว่ามาหอดฟาร์มอ้นมาเห็นขี้อ้นมามาเอาขี้อ้นมาให้พี่น้องเบิ่ง
<laughs> ครับผม เนี่ยครับขี้เขาจะเป็นแคปซูลเป็นเม็ด <coughs> คือสุขภาพเขาจะเบิ่งจากขี้เขานี่แหละครับถ้าเป็นขี้เขาเป็นเม็ดแคปซูลแห้งๆแบบนี้เหมือน เหมือนที่ว่าเหมือนนี่ไงเหมือนบ่มีอย่างเหมือนมีแต่อ้อยมีแต่ไผ่ที่เขากินเข้าไปนะครับแต่ว่ามีน้ำมีอย่างมากไม่แห้งแบบนี้คือสุขภาพเขาดี สมบูรณ์
คันว่าสัตว์เลี้ยงสวยงาม อุ้มนี่เขาสิกัดบ่ครับ
ผมตอบว่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าบ่กัด
อื
<laughs> บ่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 ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าถ้ามันเขาตกใจ
ม
เขาจับเขาผิดทาเขาเหมือนเขาเขารู้สึกว่าเขาระแวงเขาตกใจเขาระแวงอย่างสักอย่างนี่ โอกาสกัดมีสูงครับแต่ว่าส่วนหน่อยหรอก ที่ที่เขาจะตกใจนอกจากเฮามันอยู่ที่ตัวเฮาแหละครับลองอุ้มเบิ้งตัวนี้ก็ได้ครับง่าย
ใส่มาลองเบิ่ง
ครับ
อืมมา เบิ่งหน้าตาครับ ซื้อหยังน้อเฮาซื้อหยัง ไอ้ซื้อหยังน้อนี่ หืม หืม น้องหยังครับ
ทองคำขาวทองคำขาวครับ
อืมน้องทองคำขาว โอ้ยเบิ่ง ขนกับบ่หยาแห้งเด้ โอ้ ตัวนี้คัน ว่าสิ สู้ขอไปเลี้ยงเนี่ยเด้แพงบ่ครับ
แพงครับ
แพง
ครับ
โอ้ยว่าฟาร์มนี่คือมีแต่แนวแพงแพงแพงนี่คือบ่ให้ไปแหม
แม่น
<laughs> โอ้ตาหักคัก
ขอ ขอไปเฮ็ดเดียวก่อน
เฮาต้องเตรียมโรงเรือนจังไหนบอกพี่น้องนะครับ
คือว่าโรงเรือนนี่ กะเฮ็ดแบบธรรมดาเลยอ่ะเฮาสิไปถนัดแบบใด พื้นที่เบิ่งเบิ่งตามคุณสมบัติของพื้นที่เฮามักแบบใดแต่ว่าพื้นต้องเป็นปูน ที่มันสามารถขุดบ่ได้เพราะว่าอ้นนี่เป็นสัตว์ที่ที่ที่มักขุดดินอยู่มักอยู่ในรูเฮาก็ต้อง เฮ็ดพื้นให้มันเป็นปูนเฮ็ดเฮ็ดให้เขาขุดบ่ได้อะครับ แล้วก็บ่มักอากาศที่มันร้อน เพราะว่าอ้นที่ผมเลี้ยงอยู่ณตอนนี้คือผมผมผมจะบ่ให้เขากินน้ำ ถ้านอกจากเขาจะบ่มีปัญหาอหย่าง เขาบ่ป่วย
เอาบ่กินน้ำเขาสิบ่หิวบ่
น้ำมันได้มาจากไอ้อ้อยจากไม้ไผ่ เนี่ยครับ
อ๋อ
เป็นลำ คือคือ
เขาว่าได้ต้องการน้ำหลาย
แม่นครับบ่ต้องการน้ำหลาย
แต่ว่าอ้อยกับไม้ไผ่นี่อย่าให้ขาด
แม่นครับ
พี่น้องอยากสิเขามาเล่นน้ำ
ครับ
มาหามายามมาแลกเปลี่ยนความรู้ยินดีบ่ครับ
ยินดีครับผมยินดี ยินดีเลยยินดีมากๆเลยมาสอบถามข้อมูลมาเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาอ้นว่าเลี้ยงจั่งใดเป็นจั่งใดน้อ เลี้ยงง่ายครับเลี้ยงง่ายอ้น ดูแลง่าย
เอาบัดนี้ผมขอช่องทางการติดต่อให้พี่น้องเฮาหนะครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์ผมบ่อยเนาะ ศูนย์ เก้า สี่ สี่ หก เก้า สอง ศูนย์ เก้า สาม
ทางออนไลน์มีบ่ครับ
ทาง Facebook กะซื้อภาษาอังกฤษกะชัชวาลภาษาอังกฤษครับ
ครับเดี๋ยวผมสิเด้งขึ้นให้ปึ้ง
อ๋อ ครับผม
เข้าไปแอดหมู่เข้าไปเบิ่งได้
ครับเข้าไปเบื้องในตามที่เฟซนั่นแหละครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณบอยหลายๆครับสวัสดีครับ
กับเบอร์โทร ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผม